หนาๆพอสมควรเลยนะครับสามมิลขึ้นไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าว่าเราต้องการจะ เชื่อมลากนะครับเชื่อมลาก บอกเลยว่าคือเราปรับไฟสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบพอไม่ต้องปรับไฟให้แรงเลยนะครับถ้าใครเก่งๆก็อาจจะปรับสูงกว่านั้นก็ได้นะครับปาลวดเชื่อมเก่งๆนะครับแต่ว่านี่คือแนะนำสำหรับใครที่ว่ากำลังฝึกอยู่นะครับอยากให้มันเชื่อมง่ายๆสำหรับการเชื่อมลากเนี่ยปรับไฟสักหกสิบเจ็ดสิบพอนะครับเพราะว่าวิธีการก็ไม่ยากเลยมาดูวิธีการนะครับจะแนะนำให้บางๆแล้วก็เชื่อมไปบางๆครับทุกคนเนี่ยนะครับก็จะเห็นท่อเหล็กใช่ไหมเพื่อนเนี่ยเราจะเชื่อมตรงนี้เลยแต่เดี๋ยวนะครับเชื่อมวิธีการก็คือตั้งองศาลวดเชื่อมให้ได้เพื่อนง่ายๆเลยนะครับตั้งองศาลวดเชื่อมสักประมาณนี้สี่ห้าสิบองศาแล้วก็ ตั้งลงเบาๆให้มันอาร์คแล้วเราก็ลากมาเรื่อยๆนะครับลากเราก็ดูน้ำเหล็กพยายามดูน้ำเหล็กให้เป็นนะครับเวลาเราดูน้ำเหล็กเป็นเนี่ยเราคือจะพาง่ายเลยพามาเรื่อยๆนี่เลยนะครับเพื่อนๆเลยนะครับพามาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะหมุนท่อไปก็ได้แต่ว่ามันหมุนท่อบางทีมันมันอาร์คเสียจังหวะในการอาร์คด้วยเพราะว่าบางทีกราวมันลอยขึ้นมาตรงติดสแลกตรงนี้พวกนี้นะครับก็คือลากมานี่เลยลากมาเรื่อยๆนะครับซิกแซกซ้ายขวาแบบนี้บ้าง นะครับแบบนี้บ้างนะครับถ้าต้องการให้รอยเชื่อมมันหนาขึ้นมันกว้างขึ้นซิกแซกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าต้องการรอยเชื่อมแบบเล็กๆก็พยายามเน้นในตรงรอยต่อนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆแบบนี้มันจะกินมาอย่างอัตโนมัติของมันลวดเชื่อมนะครับก็นะครับลองดูลองดูให้ดูง่ายๆเลยไม่ยากนะครับแนะนำใส่ถุงมือก่อนนะครับแนะนำใส่ถุงมือก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนแนะนำเป็นถุงมือสีเหลืองนี่เลยสีเหลืองนี่คือราคาถูกแล้วก็ใส่สบายมากนิ่มนะครับทำงานจับการจับอะไรคือมันจับง่ายนะครับก็ลองเข้าดูหน้า showcase ก็ได้นะครับเพื่อนเนี่ยถุงมือตัวนี้จะมีอยู่ในช่องเพื่อนเหมือนที่บอกเลยปรับสักหกสิบเจ็ดสิบอันนี้ผมปรับเจ็ดสิบเนี่ยตั้งเบาๆแบบนี้เลยครับตั้งเบาๆแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้ง่ายๆเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ลวดเชื่อมนะทุกคนลวดเชื่อมเนี่ยเวลาเราอาร์คปุ๊บมันติดเราไม่ต้องยกขึ้นมาเราตั้งชิดเหล็กไปเลยนะครับเราตั้งชิดแนวเชื่อมไปเลยมันทำงานเองของมันโดยอัตโนมัติของมันนะครับมันจะดันขึ้นเองนิดหน่อยตามภาษาของมันเราไม่ต้องไปยกให้มันนะครับประมาณนี้เลยเนี่ยรอยเชื่อมก็ออกมาแบบ นี่แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเนี่ยเราก็ได้รอยเชื่อมแบบนี้ นะครับแบบเนี้ย นี่เพื่อนดูเนี่ยทุกคนดูนะครับ แน่นอนอยู่แล้วคือใช้งานใช้การได้แน่นอนนะครับมือใหม่มือเก่าก็ไม่ว่ากันนะครับโดยเฉพาะมือใหม่หัดเชื่อมอยู่ก็ กดติดตามช่องมาได้เลยไม่ยากนะประมาณนี้เลยวิธีการง่ายๆแบบนี้เลยนี่นะครับก็จะรอยเชื่อมแบบนี้นะครับเราก็ต้องเลือกลวดเชื่อมที่ว่าเชื่อมง่ายๆด้วยนะครับลวดเชื่อมบางบางลวดเชื่อมมันก็เชื่อมยากนะครับบอกตามตรงว่าเชื่อมยากนะเพราะฉะนั้นเพื่อนเลือกเลือกลวดเชื่อมง่ายๆแล้วก็ตู้เชื่อมพยายามซื้อที่ว่าตู้เชื่อม ดีๆหน่อยนะครับตอนนี้ตู้เชื่อมที่ว่า ดีๆก็ราคาไม่ได้แรงเลยนะครับเพื่อนๆตู้เชื่อมดีๆมีหลายยี่ห้อตอนนี้ก็ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับถือว่าถูกเปรียบไม่เหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนในตู้เชื่อมแบบหาเงินซื้อยากตอนนี้ก็คือง่ายเลยบอกตรงๆว่าง่ายเลยนะครับก็มีหลายๆยี่ห้อนะครับเพื่อนๆนะครับอยากได้ยี่ห้อไหนอยากได้ราคาไหนเพื่อนลองกดเข้าไป หน้าโปรได้เลยจะมี showcase อยู่เพื่อนสไลด์ขึ้นลงเลือก ได้เลยครับอยากได้ลวดเชื่อมยี่ห้อไหนอยากได้ตู้เชื่อมยี่ห้อไหนก็คือส่วนมากที่เอามาวางไว้ก็คือจะเป็นตู้เชื่อมที่ว่าผ่านทั้งนั้นเลยนะคุณภาพดีทั้งนั้นเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ